สวัสดีครับพี่น้องชาวพลังงานทดแทนทุกท่านนะครับ วันนี้ทีมงานของเรามาอยู่กันที่อำเภอบ้านกงนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะฮะอยู่ที่บ้านหลุมนะฮะตำบลท่าฉนวน ก็วันนี้นะครับได้รับความไว้วางใจนะครับ จากลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ ให้มาติดตั้งระบบ สูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นปั๊มขนาด ห้า แรงม้า นะครับ สามร้อยสามอ่าสามร้อยแปดสิบ โวลต์นะฮะเป็นปั๊ม submerse นะครับ ตรงนี้ก็ลูกค้าทำนานะครับ พื้นที่ด้านข้างนะครับ ที่ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ นานะฮะก็ปีนี้แล้งมากนะฮะ แม่น้ำแห้งคลองชลประทานน้ำไม่มานะครับ ในร่องน้ำนี่ไม่มีน้ำเลยนะฮะก็แล้งมาก นะฮะลูกค้าก็เลยเจาะบ่อบาดาลนะฮะเจาะบ่อบาดาลเพื่อที่จะมาเอาน้ำมาใช้ ปลูกพืชผลทางการเกษตรนะฮะทำนาทำไร่ทำสวนนะครับ ประมาณนั้นนะฮะวันนี้ก็เลยนะครับได้ เข้ามาติดระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นระบบสูบน้ำให้กับ ทางลูกค้า นะครับ ทางลูกค้านะฮะบ้านตรงนี้เลยนะฮะติดข้างบ้านเลยนะครับ ตรงนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด สามร้อยสามสิบ วัตต์จำนวน สิบแปด แผ่นนะครับ เพื่อขับ submerse ขนาด ห้า แรงม้า สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ท่อออก สาม นิ้ว นะครับ โครงสร้างก็ทำมาตรฐานเรียบร้อยนะครับ ใช้เป็นตอม่อนะฮะแล้วก็เหล็กกัลวาไนซ์กันสนิมนะครับ ใช้ รางจับยึดแผ่นมาตรฐานนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยนะครับ เราจะเลือกใช้เป็น อินเวอร์เตอร์ ไอ เอ็น วี ที นะครับ ขนาด อ่าห้าแรงม้า สี่ กิโลวัตต์นะครับ ตรงนี้ระบบมีอะไรบ้างนะครับ เช่นเคยเราออกแบบเป็นเบรกเกอร์ตรงนี้ไว้ให้เพื่อที่ลูกค้าจะใช้เป็นเครื่องปั่นไฟหรือว่า ใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ต่อ ในส่วนของไฟเข้า สาม เส้นนะครับ เป็นไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ โยกสะพานไฟขึ้น ยกเบรกเกอร์ขึ้น ก็จะสามารถใช้เป็นไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก บ่ายโมงกว่าๆเกือบบ่ายสองแล้ว แต่ฟ้ามันจะ ขมุกขมัวหน่อยนะฮะ แดดไม่จ้านะฮะ ก็ขมุกขมัวนะครับ เพราะว่าหน้านี้ก็จะเผาฟางเผาอะไรกันนะฮะ ตอนนี้ปั๊มนะครับ run อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เฮิร์ตซ์นะครับ สี่สิบเจ็ด เฮิร์ตซ์ อ่า ทำงานอยู่ที่ อ่าโวลต์จากแผงนะฮะโวลต์จากแผงมาที่ ห้าร้อยหกสิบ กว่าโวลต์ขณะต่อโหลดนะครับ ไฟจ่าย output เนี่ยนะครับประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ โวลต์ นะครับกินกระแสอยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้า แอมป์ นะครับ ปั๊มทำงานอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับ สองพันแปดร้อยสี่สิบ รอบนะครับ ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ อีกนิดเดียวนะฮะก็จะเต็มร้อยนะครับ maximum เขาก็จะประมาณ สามพัน รอบนะฮะ อ่าตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์อ่าในส่วนของฝั่ง ดี ซี นะครับ แล้วก็ Surge Protection นะฮะ กันฟ้ากันไฟกระชากนะฮะ ในฝั่งของ ดี ซี นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น timer นะครับ เราใส่ไว้ให้ลูกค้าเช่นเคยนะครับ เพราะว่าเรามองมองว่าลูกค้าจะสะดวกนะครับ ไม่ต้องมาคอยปิดคอยเปิดนะเขาจะสั่งปั๊มหยุดนะ สั่งปั๊มหยุดโดยอัตโนมัติตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือปั๊มจะไม่หมุนนะฮะในเวลาแดดอ่อนๆแทนที่จะหมุนอยู่ประมาณสักพันรอบพันกว่ารอบไม่หมุนนะฮะเพื่อที่จะเรา save ปั๊มเพราะว่าหมุนไปก็ไม่มีประโยชน์นะเราสั่งปั๊มหยุดเลยดีกว่าถนอมปั๊มเราไว้นะฮะสั่ง run ไปพันกว่ารอบน้ำก็ไม่ออกอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตั้งเวลาไว้ที่เวลาที่เหมาะสมนะฮะตามที่ลูกค้าต้องการนะฮะเราก็มองว่าโอเคแดดประมาณนี้นะครับเช้าประมาณนี้เย็นประมาณนี้สั่งปิดเลยนะครับทำอย่างนี้ทุกๆวันลูกค้าก็จะสะดวกสบายไม่ต้องมาคอยปิดคอยเปิดนะฮะอยากจะไปไหนตอนเช้าอยากจะไปไหนตอนเย็นสะดวกสบายครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะครับไปดูน้ำกันนิดนึงนะครับว่าปั๊มน้ำที่ออกนี่นะครับห้าแรงม้าสามนิ้วนะครับน้ำเป็นยังไงนะฮะอ่าตรงนี้นะครับท่อออกสามนิ้วนะฮะที่เจ้าของนั่งอยู่ตรงโน้นนะฮะอ่านู่นเลยนะครับเป็นไงบ้างครับพี่น้ำพอใช้ได้ไหมอ่านะฮะลูกค้าบอกโอเคอยู่นะครับน้ำใช้ได้นะครับเนี่ยฮะท่อขนาดสามนิ้วนะครับออกนี่เลยนะครับต่อท่อออกมานะเปิดบ่อหน้าหกเป็นปั๊มขนาดห้าแรงม้านะครับนี่นะฮะลงอ่างนะฮะนู่นเลยครับต่อท่อผ้าไปห้านิ้วนะฮะตึงๆเลยไหลไม่ทันนะครับตรงนี้นะฮะยังไงนะครับสนใจติดต่อทีมงานเราได้นะครับกับทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ หรือหรือทีมงาน Home Solar ก็ได้นะครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หกนะครับติดต่อช่างเอกได้เลยนะครับจะออกแบบระบบโซล่านะครับติดต่อทีมงานเรามานะครับรับคำปรึกษานะครับขอบคุณมากครับผม